ตามด้วยลูกโดดครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เดี๋ยวแลงนำกันเด้อครับ นี่เฮ็ดเมนูลาบหมูครับผม เอาพี่น้อง ลงมือเลยครับพี่น้อง ครับ ใส่เกลือหน่อยครับ ใส่เกลือ พริกป่นครับพี่น้อง ใส่ข้าวคั่วครับพี่น้อง มะนาวกันนะพี่น้อง นี่ ปลาครับผม ผงนัวครับพี่น้อง ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายครับ หอมครับพี่น้อง นี่ผักชีใบเลื่อยครับ แล้วต้นหอม รอด ผักสะระแหน่ครับ ตามด้วยลูกโดดครับพี่น้อง ครับพี่น้อง รสชาติจัดจ้านครับผม ซิมมึงครับพี่น้อง บ่นัวปานใดครับพี่น้อง มีรสจักหน่อยนึงครับ โอเคครับพี่น้อง ครับ ลาบหมูนำกันเด้อครับพี่น้อง ครับผม คลิปนี้ก็ลาพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนครับผม ครับ สวัสดีครับ